วิดีโอวันนี้นะครับผมจะพาคุณผู้ชมทุกท่านไปประดิษฐ์กระถางปูน cement จากวัสดุเหลือใช้ภายในบ้านนะครับ ซึ่งสามารถที่จะทำได้ง่าย แล้วก็มีกระถางสวยๆใช้สำหรับปลูกต้นไม้แบบนี้นะครับ ซึ่งขั้นตอนก็ไม่ได้ยุ่งยากสำหรับวิธีการและขั้นตอนจะเป็นอย่างไรนั้น สามารถติดตามชมได้ในคลิปวันนี้เลยครับ สำหรับอุปกรณ์อย่างแรกนะครับ ก็จะเป็นเศษผ้าเก่าที่เราไม่ใช้แล้วนะครับ แล้วก็แก้วน้ำขนาดต่างๆแล้วก็อันนี้ก็จะมีเป็นแบบพิมพ์เป็นสี่เหลี่ยมนะครับ กระถางรูปสี่เหลี่ยม ซึ่งถ้าใครไม่มีนะครับ ก็สามารถที่จะประดิษฐ์ขึ้นมาจากกระดาษลังเก่า หรือว่าไม้กระดานอัด ซึ่งก็สามารถทำได้ง่ายครับ เสร็จแล้วจากนั้นนะครับ ก็ให้เรานำแบบพิมพ์ของเราทั้งหมดมาทาน้ำมันเครื่องนะครับ โดยน้ำมันเครื่องที่ใช้ก็จะเป็นน้ำมันเครื่องเก่านะครับ สามารถหาได้จากร้านซ่อมรถจักรยานยนต์ทั่วไปเลยนะครับ โดยการทาน้ำมันเครื่องก็เพื่อสามารถที่จะทำให้เราถอดแบบพิมพ์ออกได้ง่ายเวลาที่กระถางของเราแห้งแล้วนะครับ เราก็จะทาชโลมไปให้ทั่วบริเวณของแบบพิมพ์ของเรานะครับ สำหรับอันนี้ก็จะเป็นกะละมังเก่านะครับ ซึ่งก็สามารถนำมา ดี ไอ วาย เป็นกระถางได้เช่นกัน เราก็จะทาน้ำมันให้ครบในทุกๆแบบพิมพ์นะครับ และเดี๋ยวเราก็จะไปหล่อปูน cement กัน สำหรับปูน cement ที่เราใช้ในวันนี้นะครับ ก็เป็นปูน cement ผสมเสร็จ สามารถที่จะผสมน้ำแล้วก็ละลายนำไปใช้ได้เลยครับ วิธีการละลายน้ำก็คือจะสังเกตง่ายๆ ให้เราใส่น้ำทีละนิดนะครับ แล้วก็ค่อยๆผสมปูนให้เข้ากัน วิธีการสังเกตก็คือไม่ให้เหนียว ไม่ให้หนืดจนเกินไป แล้วก็ไม่ให้เหลวจนเกินไป เพื่อที่ว่าเวลาเรานำไปหล่อในแบบพิมพ์นะครับ จะทำให้เนื้อปูนละเอียดแล้วก็ไม่เกิดฟองอากาศนะครับ เมื่อเราผสมปูนแล้วก็จะได้เนื้อปูนประมาณนี้นะครับ ก็เป็น cement ที่สามารถที่จะนำไปหล่อกระถางได้แล้วนะครับ ก็ให้เรานำปูนของเรานะครับ เทใส่ลงในแบบพิมพ์ของเรา โดยจะใส่ไปประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของขนาดกระถางนะครับ ของขนาดแก้วน้ำที่เรานำมาเป็นแบบพิมพ์ แล้วก็ด้านในจะใช้ขนาดจะใช้แก้วน้ำขนาดที่เล็กกว่านะครับ เพื่อทำเป็นช่องสำหรับปลูกต้นไม้ เราก็ทำเช่นนี้กับกระถางหลายๆขนาดของเรานะครับ ซึ่งวิธีการทำกระถางแบบนี้ก็ผมจะไม่เจาะรูด้านท้ายนะครับ เนื่องจากว่าเราจะใช้เป็นกระถางในการปลูก ต้นกระบองเพชรต้นแคคตัสนะครับ หรือพวกต้นลิ้นมังกรแคระต้นเล็กๆนะครับ ซึ่งเราจะปลูกในร่ม การเจาะกระถางก็ไม่จำเป็นที่จะต้องเจาะนะครับ มาดูในส่วนของที่เป็นแบบพิมพ์เหล็กนะครับ ซึ่งอันนี้อย่างที่บอกไปตอนต้นนะครับ ถ้าเกิดว่าใครอยากได้กระถางในลักษณะนี้ก็อาจจะใช้เป็น กล่องพลาสติกสี่เหลี่ยม หรือว่าประดิษฐ์ขึ้นมาจากกระดาษลัง หรือว่าไม้กระดานอัดนะครับ ก็สามารถทำได้เช่นกัน หรือว่าถ้าเกิดคุณผู้ชมท่านใดมีไอเดียดีๆนะครับ ก็สามารถที่จะประยุกต์ดัดแปลงแบบต่างๆ ให้เกิดความสวยงาม สามารถที่จะทำตามไอเดียของเราได้นะครับ โดยเราก็จะค่อยๆใส่ปูน cement ลงไปในแต่ละด้านอย่างทีละเท่าๆกันนะครับ และก็ในแบบพิมพ์ตรงกลาง ทำการถ่วงเอาไว้ถ่วงน้ำหนักนะครับ เพื่อไม่ให้แบบลอยขึ้นมา อาจจะใช้ทรายหรือหินก้อนหินนะครับ ใส่ลงไป เราก็จะค่อยๆใส่ทีละนิด เนื่องจากว่าถ้าเราใส่ในครั้งเดียวอาจจะทำให้เกิดเป็นฟองอากาศ แล้วก็ทำให้กระถางของเราไม่สวย สามารถแตกหักได้ง่ายนะครับ เราก็ใส่แล้วก็ค่อยตกแต่งไปเรื่อยๆนะครับ ในแต่ละด้านให้เกิดความ balance กัน ในขั้นตอนนี้อาจจะต้องใช้เวลาสักนิดหนึ่งนะครับ ซึ่งเมื่อเราใส่จนเต็มแล้วก็ให้เราสังเกต ทำให้แน่นอีกครั้งหนึ่งนะครับ สังเกตแบบพิมพ์ของเราว่าอยู่ได้ระดับแนวเดียวกัน แล้วก็ ในแต่ละด้านขอบเท่ากันนะครับ เราก็จะแต่งตกแต่งขอบ ให้สวยงามให้เท่ากันนะครับ ซึ่งก็สามารถที่จะไปตกแต่งได้หลังจากที่เราแกะแบบอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับสำหรับแบบพิมพ์ที่เป็นกระถางสี่เหลี่ยม ก็เสร็จเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวต่อไปเราจะไปดูในแบบที่เป็นแบบอื่นกันบ้างนะครับ สำหรับแบบกระมังนะครับ อันนี้ก็อาจจะง่ายหน่อย เราก็เทปูนใส่ลงไปเลยครับ ซึ่งอันนี้ก็เป็นกระมังเก่าที่ไม่ใช้แล้วนะครับ อาจจะใช้เป็นกระมังรูปแบบสี่เหลี่ยม รูปแบบทรงกลมก็ได้เช่นกัน แล้วแต่ว่าบ้านของคุณผู้ชมท่านใดจะมีวัสดุอุปกรณ์แบบไหนนะครับ ก็สามารถที่จะนำมาประยุกต์กันได้ ก็ใส่ปูน cement ลงไปนะครับ ประมาณหนึ่งส่วนสามของขนาดกะละมังนะครับ หลังจากนั้นเดี๋ยวเราจะมาทำบริเวณตรงกลางกันนะครับ ที่เป็นช่องสำหรับปลูกต้นไม้ โดยผมจะใช้เป็นถุงพลาสติกนะครับ แล้วก็ใส่ทรายไว้ข้างใน แล้วก็วางลงไปนะครับ เมื่อเราวางลงไปเดี๋ยวเราก็จะใส่ปูน cement ให้เต็มในส่วนที่เหลือนะครับ วางถุงทรายเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เราก็จะเติมในส่วนบริเวณขอบๆให้เต็มจนเสมอกับขอบกะละมังเลยนะครับ ซึ่งวิธีนี้ก็เป็นวิธีที่ง่ายแล้วก็รวดเร็วนะครับ ซึ่งเราไม่ต้องหาวัสดุ ที่มาจะทำเป็น ในส่วนของตรงกลางนะครับ เนื่องจากว่าเป็นแบบสี่เหลี่ยม แล้วก็เป็นวงรีนะครับ การหาอุปกรณ์ที่จะเหมือนกันอาจจะยากนิดนึง ก็เลยประยุกต์ใช้เป็นวิธีนี้นะครับ หลังจากที่เราเติมปูนจนเต็มขอบกะละมังแล้วนะครับ เราก็เกลี่ย ให้เสมอกันนะครับ ซึ่งอย่างที่บอกไปตอนต้นนะครับว่าเราสามารถที่จะมาตกแต่งขอบของกระถางได้หลังจากที่เราแกะแบบพิมพ์ออกมาแล้วนะครับ เมื่อเราทำเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะนำไปเก็บไว้ในที่ที่เป็นพื้นเสมอกันนะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้กระถางของเราบิดเบี้ยวนะครับ สำหรับวัสดุอย่างสุดท้ายที่เราจะนำมาทำเป็นกระถางนั่นก็คือเศษผ้าเก่านะครับ ที่ไว้หลังสุดเนื่องจากว่าจะต้องใช้ปูนที่มีลักษณะเหลวกว่าแบบอื่นๆนะครับ ซึ่งเราก็จะถือโอกาสนี้ล้างถังปูนไปด้วยเลยนะครับ ซึ่งเราก็จะเติมน้ำลงไปแล้วก็ผสมปูนให้เข้าเป็นเนื้อเดียวกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ จนได้ที่แล้วนะครับ ก็ให้นำผ้าเศษผ้าของเรานะครับ ลงไปใส่ในถังปูนนะครับ แล้วก็ ใช้เศษผ้านะครับ ให้ซับน้ำปูน ให้ทั่วทั้งผืนนะครับ เราก็คนไปสักพักนะครับ ถ้าเกิดเหนืดจนเกินไปก็สามารถที่จะเติมปูนเติมน้ำได้นะครับ หลังจากที่เราคนเข้ากันแล้วก็ทิ้งไว้ประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีนะครับ เพื่อให้เศษผ้าได้ซับน้ำปูน แล้วเราก็จะ ใช้เศษผ้านี้นะครับนำไปวาง บนแท่นอย่างที่เห็นนะครับ ผมก็จะใช้เป็นกระถางพลาสติก รองรับเอาไว้เพื่อที่จะ ให้เกิดรูปทรงนะครับ ในส่วนของ ผ้าที่เราวางลงไป เมื่อที่ปูนแห้งแล้วเราก็จะได้รูปทรงเป็นรูปกระถางแบบนี้นะครับ เราก็สามารถที่จะจัดแต่งรูปทรงให้ได้อย่างที่เราต้องการนะครับ ซึ่งเมื่อเราทำการหล่อแบบพิมพ์ปูน cement ครบทุกๆอันนะครับ เราก็จะทิ้งไว้เป็นระยะเวลาประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ ชั่วโมงนะครับ ให้เราสังเกตการเซตตัวของปูน cement ว่าสามารถที่จะถอดออกมาจากแบบได้หรือยังนะครับ ซึ่งทางนี้ก็ขึ้นอยู่กับสภาพแวดล้อมสภาพดินฟ้าอากาศด้วยนะครับ อาจจะแตกต่างกันออกไป เราก็จะมาแกะแบบกันดูเลยนะครับ สำหรับอันนี้ก็เป็นกะละมัง สามารถที่จะแกะออกได้โดยง่ายเลยนะครับ เราก็จะได้กระถางในลักษณะ แบบนี้นะครับ เราก็จะนำ ถุงทรายบริเวณตรงกลางออกนะครับ และเดี๋ยวเราก็จะมาตกแต่ง ในส่วนของขอบกระถาง ซึ่งการตกแต่งขอบนะครับ ก็ให้เราทำในช่วงแรกในช่วงที่ปูน cement ยังไม่แข็งมากนะครับ ก็จะสามารถที่จะตกแต่งได้โดยง่ายนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะไปแกะอันต่อไปกันเลยนะครับ ซึ่งวิธีของการแกะก็คือจะต้องค่อยๆแกะนะครับ อย่างที่เป็น แก้วพลาสติกอันนี้นะครับ เนื่อง เนื่องจากว่าจะแกะยากนิดหนึ่ง ผมก็จะใช้วิธีการ ผ่าแล้วก็ดึงออกเลยนะครับ ซึ่งก็ต้องใช้วิธีการ ในการแกะต้องค่อยๆทำนะครับ เนื่องจากว่าในช่วงแรกที่ปูนยังไม่แข็งตัวมาก เราก็ อาจจะทำให้แตกหักได้ง่ายนะครับ สำหรับอันนี้ก็เป็นกระถางสี่เหลี่ยมที่เราใช้แบบพิมพ์เหล็กนะครับ เราก็ต้องค่อยๆแกะเช่นกัน เพื่อป้องกันไม่ให้แตกหักนะครับ ซึ่งหลังจากที่เราได้กระถางมาในทุกแบบแล้วนะครับ เราสามารถที่จะนำไปตกแต่งโดยใช้ ปูน cement ทาทับลงไปนะครับ เพื่อแต่งรอยที่อาจจะมีฟองอากาศอยู่บ้าง แล้วก็สามารถที่จะ ทำเป็นปูนขัดมันหรือว่าทาสีขึ้นอยู่กับจินตนาการของคุณผู้ชมเลยนะครับ สามารถที่จะดัดแปลงแล้วก็ตกแต่งให้สวยงามได้ตามสไตล์ของเราเองนะครับ สำหรับที่เป็นผ้าเราก็จะได้กระถางในลักษณะที่เป็นฟรีฟอร์มแบบนี้นะครับ สำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่ชื่นชอบไอเดียดีๆแบบนี้นะครับ ก็สามารถที่จะนำไปทำตามกันได้ไม่ยากเลยนะครับ และก็อย่าลืมกดติดตาม กดแชร์ กดไลค์ เพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างสรรค์คลิปวิดีโอใหม่ๆของเรานะครับ และก็อย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งข้างๆ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆ เมื่อมีการอัปโหลดของทางช่องเรานะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกการติดตามรับชมและสวัสดีครับ